เบส40ยาวๆครับคนดู มา เบ็ดหนักจัดเต็ม เบ็ดหนักจัดเต็ม
Yeah.
แค่นั้นแหละคนดู
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
โอเค ครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกกัน
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
ไปนะครับผมท่านผู้ ชม
Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.
สวยนะครับผมท่านผู้ชม
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมวินวินน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผมก็ ทุน200นะครับผมไปลุยกันเลยนะครับผมดูไม่เสียเวลานะฮะ มายังไงนะครับผมมาดู มายังไงนะครับผมมาดู แล้วยังไงนะครับผมมาดูน้ำเต้าเข้าครับคนดู ยังไงครับคนดู สวยเลยดิคนดูนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวยๆกันเลยนะครับ244 บาทนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม เบ็ด30ไปนะฮะคนดู เป็นไงล่ะวัดสุดวัดเลือดวัดหนองวันนี้นะครับผมคนดู บึ้มปูมาครับผม360บึ้มสวยครับตัวแพงมา บึ้มโอ้โหน้ำเต้า น้ำเต้า โอ้โหมันไม่เข้าเฉยเลย สาภาพนะครับผมไม่งั้นนี่บอกเลยโอ้หวานเจี๊ยบ <laughs> น้ำเต้าไม่เข้านะคนดูไม่งั้นนี่บอกเลยโอ้โห นี่ไง ไม่เข้าแต่มารอบนี้ นี่ไงก็ดูสวยดีอุ้ย มา อุ้ยเอาหมดแล้วคนดู <laughs> เชี่ยปังจัดคนดู จังหวะที่น้ำเต้าไม่เข้านะมึงเอ้ยเสียดายจัดเลยคนดู โอ้โห 1,819 บาทจุด50 สตางค์นะครับผมมาดู เบ็ด40ไปเลยนะครับผม เบ็ด40ยาวๆครับคนดู มา เบ็ดหนักจัดเต็ม เบ็ดหนักจัดเต็ม แค่นั้นแหละคนดู โอเคครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับผมท่านผู้ชม สวยนะครับผมท่านผู้ชม เบาบางกันไปนะครับผมโอ้โห ดอกนี้ 1,600 ครับ คุ้มมาดิ คุ้มมาดิก็ดู 1,770 บาทนะครับผมท่านผู้ชม อุ้ยฟรีสปิน2ตัว ถ้าเข้านี่ถือว่าสุดยอด ถ้าเข้านี่ก็สวยเลย ถ้าเข้านี่ก็สวยเลยไม่มานะครับผม เกือบแล้วเป็น40เกือบสวยแล้ว มาบึ้มไหลนอกก็ยังดี บึ้มสวย ฟรีไม่ให้เข้าแต่ไหลนอก 100% นี่เป็นไง ไม่รู้ว่า100จริงหรือเปล่านะ <laughs> ก็เสี่ยงเอาดูนะครับผมมันดู เบ็ด40 บาทไม่ใช่ว่าจะได้ทุกไม้นะ ดูดิ แข่งโป๊กกว่าจะได้นี่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม ที่ไม่ได้เยอะก็เพราะแบบว่าเบ็ดมันเยอะด้วยแหละนะครับผมแล้วคูณก็มา ดูดิ บางทีก็ได้ยากเหมือนกันกว่าจะได้แต่ละที แต่วันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละทุน200ปั้นมา 5,000 แล้วตอนนี้ สวยเดี๋ยวต่ออีกสักนิดนึงละกันน้ำเต้าโอ้โหมาอีก1,000ถือว่า ทบกับอันที่เสียไปนะครับผมดู ได้คืนอยู่นะฮะ ปลา4ตัว อีกหมุนหนึ่งไป อ่ะโอเคนะครับผมก็พอเลยแล้วกันนะครับผมได้มา 6,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับวินวินน้ำเต้าปูปลานะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.